สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับยายดวงตาอีสานบ้านนาพามวนพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเกษตรกรเพิ่นเลี้ยงงัวพี่น้อง มาเบิ่งความลำบากพี่น้องเอ้ย ความฝ่าฟันอุปสรรค ความอยากได้อยากดี ความอยากฮั่งอยากมีเนาะพี่น้องเนาะ จากเลี้ยงงัวที่แรกๆ สี่โตจ้ะพี่น้อง สี่โต มาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้กลายเป็นภาระ ภาระใหญ่เลยพี่น้อง ช่วงงัวเป็นราคาเนาะ ผู้ใดก็ขวนขวายหางัว อยากเอางัวมาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ต่างดิ้นรนขวนขวายหางัวมาเลี้ยง แต่พอเลี้ยงออกมาแล้ว ออกแม่แพร่ลูกแพร่พันธุ์มาเดี๋ยวนี้ 16 โตพี่น้อง กลับมาถึงช่วงที่งัวราคาลง งัวราคาตกมากๆ พี่น้อง กินบ่เข้าคายบ่ออกเนาะพี่น้อง กับปัญหานี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาออก ตัวใดออกลูกอีกหั่นนะ โอ้ ลูกเป็นตาฮักเห็นตัวแม่ โอ้ หมานเว้ย <laughs> ลูกออกมาสีบ่คือแม่บัดนี้ เอา อันสมงัวอันตะวีบ่ สมหลอด โอ้ ลูกหลอด โอ้ บักพุ่นบ่ เอา เลี้ยงไป เลี้ยงไป เฮ็ดจั่งใดล่ะ ลื้อๆ หม่องกลางนี่บ่ออก เออ กระจกกระแจกพุ่นเนาะ อ้อมตั้งแต่อันต้นกล้วยไว้ก็พอเนาะ น้ำมันนี่ก็ปล่อยโล่งโลด มีแต่ไม้แต่ไหลโพด ไปลูกลงไป ไป ไปลงไปหาเล็มหญ้าพู้น โอ้ย งัวหลายอุบาทว์อุบาย งัวหลายบัดนี้หญ้าหน้าแล้งก็พอได้เล็มอยู่ดอกหวา ไผ บ่ เออ เอามาทางใดล่ะ ลัดมาแต่ทางพุ้นบ่ โอ้ จักโตงัวเพิ่น โอ้ ถ้างัวบักเถิกใหญ่ก็ยังอยู่หั่น นี่ลูกมันจักโตบ่อยู่นี่ ลูกบักเถิกใหญ่แล้ว นี่บ่ โอ้ <laughs> โอ้ ใช่อยู่ดีแหละ แต่ว่าได้จักเดือนแล้วนี่ ตัวแม่บ่ฮะ โอ้ ตัวแม่ อันบักขอบตาดำๆ นั่น โอ้ เออ เออ อุ่นอัวคนอยู่ งัวหลาย ไป ไป ปาด พี่น้องเอ้ย งัวหลาย เฮ็ดได้จังเลี้ยงไหวเนาะ ออกแม่แพร่ลูกตะพุด พุ่นน่ะ บ่งัวนี่ อ่อนอยู่ดอก งัวหลายๆ ก็ได้ แต่เมื่อยเลี้ยง กระเพาะมันใหญ่ มันกินอิหยัง มันจังสิอิ่ม กินเฟียงเท่านั้นแหละ <laughs> กินเฟียงหลายๆ ปีนี้เฟียงบ่อึดดอก อีนำท่งน่ะบ่ไปหาแก่เอา เขาเจ้าถิ่มเนาะทางพุ้น หลายหลายเขาเจ้าบ่อัด โอ้ย โอ้ย ถึก โอ้ย คนไปไสก็ย่างนำบัดนี้ จักหม่องสิไปเนาะสูเอ้ย จกสา จกสาเอาดินขึ้นพู้น เอาดินขึ้นไปคูนหม่องพุ้น หม่องคอกงัวพุ้นพี่น้อง เฮ็ดไว้หน้าฝน หน้าฝนอัน มันจั่งบ่จื้นคอก เพิ่นขยายคอกออกอีก โอ้ พี่น้อง งัวหลายปานนี้เนาะ งัวก็บ่เป็นราคาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลงทุนหลายแล้วกับงัวเขาเจ้า อ่อนนี่ดอกงัวหลายๆ ก็ได้ แต่ว่าเมื่อยเลี้ยง จักสิไปไส งัวก็ได้ เป็นอ้วนๆ กันอยู่ <laughs> เห็นคนสะออนคนบ่ เห็นคนก็เลยอ่อนอัวอยู่กับคน ไปลูกไปหากินหญ้าไป หากินหญ้า หากินหญ้า พุ้น ไปละพุ้นไป หากินหญ้าเด้อไป เออ ไป ไปเร็วๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย งัวหลาย ไคอยู่เพิ่นมีที่ทางอ้อมไว้ แล้วหาให้มันกินนี่แหล้ว หน้าแล้งสิก็อาศัยเฟืองล่ะพี่น้อง อาศัยเฟือง สูงแม่ตะโปล่ะ ซึ่งมันก็ลังไปล่ะพี่น้อง ไป ไป ไปหากินหญ้า พี่น้องเอ้ย ยายสมาเหลือตนเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวแท้พี่น้อง คิดเห็นใจเพิ่นใจโตเนาะ ใจยายก็คือกันล่ะจ้ะพี่น้อง หาเงินมาซื้องัวก็ซั่วสิได้แต่ละโตเนาะพี่น้องยอมเป็นหนี้เป็นสินเนาะ ซื้อมาก็ถืกช่วงมันแพงพี่น้อง ตัวละ 50,000 ตัวละ 60,000 80,000 งัวใหญ่ก็ได้พี่น้องเอ้ย บัดตกมาฮอดปีนี้แล้วงัวบ่เป็นราคา ตัวใหญ่ๆก็ตัวละ 30,000 30,000 กว่าพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูก เฮ็ดจั่งใดความฝันความหวังพังทลายเบิด เบิดกำลังอกกำลังใจ อีโตน อีโตนเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวคือเจ้านี่แหละจ้ะนี่ ผัวกับเมียนี่ เลี้ยงงัว เอางัวมาเลี้ยงก็ตั้งแต่แม่ลูกสี่โต เบิ่งเดี๋ยวนี้งัวเต็มคอกพี่น้อง การเลี้ยงก็บ่ธรรมดา ลำบากทั้งลงทุนเนาะพี่น้อง ไปหาเกี่ยวหญ้าหน้าฝนก็ว่าซั่นเบิดปีพี่น้องเอ้ย ยองเยาะยองเยาะอยู่หาให้งัวหาให้อยู่ให้กิน บัดเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย งัวบ่มีราคา ก็เลยใจสลายพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลี้ยงไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตามทุกข์ตามยากนี่ล่ะ เลี้ยงไปจนกว่าเศรษฐกิจมันสิดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ